สวัสดีครับก๊อกก๊อกนิวนะครับ วันนี้วันที่ 23 ตุลาคม 2566 นะครับ ผมอยู่ที่วัดป่าอรุณธรรมบ้านสังคมพัฒนาตำบลหลักเหลี่ยมอำเภอนามนจังหวัดกาฬสินธุ์นะครับ วันนี้เป็นวันที่รับลงทะเบียนเพื่อขอรับกำหนดการเข้ากราบนมัสการหลวงพ่อชุมพรสันตสีโลนะครับ ในวันที่ 25 26 27 แล้วก็ 31 นะครับ ตุลาคมนะครับ ก็มีศิษยานุศิษย์นะครับ มาเยอะมากนะครับ ผมก็ไม่เคยเห็นแบบนี้มาก่อนนะครับ ตั้งแต่เกิดมาผมก็เพิ่งเคยเห็นนี่แหละ ผมก็อายุ 50 กว่าปีแล้วนะครับ แต่ว่า ถนนนะครับก็เต็มหมดนะครับ มาดูบรรยากาศนะครับ นี่นะครับ นี่ครับ ถนนมาจากจังหวัดกาฬสินธุ์นะครับ มาจากตำบลหลักเหลี่ยมนะรถมาเรื่อยๆหลั่งไหลมาก็เข้ามาในวัดนี้ครับ นี่ ตอนนี้ทางเข้าวัดก็เคลื่อนไหวไม่ได้แล้วนะครับ ไม่มีใครมาจัดการในเรื่องของระบบการจราจรเลยนะครับ เนี่ยดู <laughs> ดูนะครับ นี่ รถ แน่นมากครับท่านผู้ชมดู นี่ ปรากฏการณ์ที่ไม่เคยเห็นมาก่อนนะครับ เกิดอะไรขึ้น ก็ด้วยแรงศรัทธาของ หลวงพ่อชุมพรสันตสีโลนะครับ ที่ลูกศิษย์ลูกหามีความศรัทธามากนี่ ครับ นี่นะครับ ทั้งเข้าทั้งออกนะครับ ไม่มีใครมา ดูแลเรื่องการจราจรด้วยครับ ผมก็จะไม่พูดอะไรมากนะครับ ก็ให้ดูบรรยากาศไป นะครับ บรรยากาศที่เห็น ก็เป็นแบบนี้แหละ ครับรถ จอดยาวเหยียดมาเรื่อยๆนะครับ ด้านหน้าวัดก็อหมดแล้ว นี่นะครับ ดูบรรยากาศไป ครับ สวัสดีครับ ไม่ไปต่อคิวกับเขาเหรอครับ
มารอบสองแล้วนี่
ไม่ไปต่อคิวนู่นเหรอครับรถนี่ไม่ได้
ตรงนั้นก็มีเหรอ
รถนี่ไม่เกี่ยวเขาไม่เอารถแล้วนะครับ
โอ
ให้ใช้คนไปยืนต่อเลยครับ
้ เพราะว่ามาวันก่อนบอกว่าให้จอดฝั่งขวาฝั่งเดียวแล้ว
ใช่แต่เขาประกาศเมื่อวานนี้เปลี่ยนเมื่อวานนี้ครับ
เปลี่ยนอีกแล้ว ครับผม
ครับ นี่นะครับ บางคนก็ยังไม่รู้ว่ามาเนี่ยจะต้องไปต่อคิวยังไงนะครับ
หมู่บ้านนี้
คือผู้คนเขาก็คิดว่ามาแล้วก็จอดรถต่ออย่างเงี้ยครับ ที่จริงพื้นที่ที่จอดรถ หลังข้างวัดทางนู้นนะกว้างมากนะครับเป็น10 ไร่นะครับ แต่ไม่มีใครมาจัดการ เรื่องรถนะครับเพราะบางคนเขายังไม่รู้ว่าที่ตรงไหนอะไรยังไง นู่น นู่นเข้ามาเรื่อยนะครับทางโน้นก็เข้ามาเรื่อย การจราจรเดี๋ยวเรามาทางนี้ดีกว่า ดู ยาวมาก ให้ภาพบรรยายเอานะครับ อยู่วัดป่าอรุณธรรมบ้านสังคมพัฒนาตำบลหลักเหลี่ยมอำเภอนามนจังหวัดกาฬสินธุ์นี่คิดดูเอา หลวงพ่อท่านเดียวนะครับหลวงพ่อท่านคนเดียวที่จะคอยรับทุกคนที่มาเยอะขนาดนี้ครับ นี่ หลวงพ่อ จะรับไหวไหม แบบนี้ครับ สวัสดีครับคุณแม่ <laughs> เป็นยังไงคนมาคักแท้มื้อนี้
จังหวะเดี๋ยว
เหตุจังไดสิรับมือไหว นี่นะครับ ให้ภาพบรรยาย เดี๋ยวเราไปดูด้านในอีกนะครับ อันนี้ ผมเดินมาจากทางหน้า วัดครับครับผม เดินมาจากทางหน้าวัด นี่ เมื่อวานนี้เข้ามากั้นไว้ตรงนี้แล้วนะครับเมื่อวานเนี่ยเจ้าหน้าที่มากั้นไว้ตรงนี้แหละนี่ ครับ นี่นะครับผมให้ดูเมื่อวานนี้ ทางคณะกรรมการหมู่บ้านก็คือให้รถจอดถึงสิ้นสุดแค่ตรงนี้ นะครับที่เลยไปโน่นก็คือจะให้ไปจอดด้านในเขาก็จะไปจัดเรียงให้แต่พอดีมีประกาศออกมาว่า รถเป็นโมฆะที่ใครมาจอดไว้เนี่ยเป็นโมฆะ ครับเขาก็เลย สลายนะครับไม่มีใครไปจัดคิวจัดอะไรไว้ทางนู้น
ไปเห็นย่างบ่
ครับ แต่ก่อนเลยตรงนี้ก็ไปนู้น คณะกรรมการเข้ามาดูแล้วนะครับ
พี่รถจอดอยู่ด้านนี้นะครับ เอารถเข้าข้างในเลยครับพี่
รถเราเข้าจอดข้างในเลยนะครับ
จอดข้างในได้เลยนะครับ
นี่
ไม่มีของคิวนะครับ
นี่นกก็โน่นบินทุ่งนาสวยมากนะครับเนี่ย ทุ่งนาสวยมากสวัสดีครับ
ค่ะ
ไปต่อคิวยังเนี่ยครับ
หนูเสร็จเรียบร้อยแล้วค่ะ
อ๋อเสร็จแล้วเหรอรอเข้ากราบวันนี้24ใช่ไหม
อันนี้ ไม่ค่ะหนูเข้ากลับเรียบร้อยแล้วแต่หนูพาพี่มาค่ะเพราะว่าเพิ่งมาจากเชียงใหม่
อ๋อ ครับ ดูนะครับให้ภาพบรรยาย <laughs> นี่ รถเยอะมากเป็นปรากฏการณ์ที่ ไม่เคยเห็น ด้วยแรงศรัทธานะครับด้วยแรงศรัทธาของหลวงพ่อชุมพรลูกศิษย์ศรัทธาความศรัทธา นะครับเยอะมาก ทั่วประเทศทั่วโลกเลยนะครับตอนนี้ ข้ามมาฝั่ง เดี๋ยวเราก็จะไปเก็บบรรยากาศการนั่งต่อคิวกันต่ออันนี้บรรยากาศรถนะครับ รถ ที่มารอ นู่นครับ ตรงนี้ก็เต็มนะครับ นะครับดูบรรยากาศนะครับคราวนี้ก็ มีบรรยากาศการรอ ทำบุญใส่บาตรด้วยบางคนก็ต้องการมา ทำบุญใส่บาตรนะครับ เยอะ ให้บรรยากาศเล่าเรื่องนะครับ ดูบรรยากาศก่อน นี่จุดที่จะ ลงทะเบียน เดี๋ยวนะนี่วัดป่าอรุณธรรม อันนี้รอทำบุญ ใส่บาตรจุดนี้ก็จะเป็นจุดรับลงทะเบียนนะครับ เจ้าหน้าที่ก็จะเปิดรับลงทะเบียนก็ 8 นาฬิกา ส่วนคนที่จะเข้ากราบ วันนี้ไม่มีนะครับไม่มีคนที่เข้ากราบวันที่ 20 ก็ต้องเป็นวันที่ 24 อันนี้คือคนที่มารอลงทะเบียนเข้ากราบนมัสการ หลวงพ่อนะครับ ดูอยู่ คึกคัก แม่ค้าแม่ขายก็ขายของดี นี่คนต่อแถว เดี๋ยวเราไปดูนะครับตอนนี้ว่า หลบมาถึงไหนแล้วจากแม่ชาเมน ให้ บรรยากาศ ให้ภาพเล่าเรื่อง เราไปดูลานจอดรถว่าตอนนี้เต็มหรือยัง สวัสดีครับ อ้วนจำม่ำเลย นี่นะครับ ไปดูต่อว่าตอนนี้ยาวถึงไหนแล้ว <laughs> เดินรอบสองแล้วครับครับสู้ๆ
สู้อยู่แล้ว
ครับสู้ๆครับ
แล้ว
สู้ๆครับ
เป็นยังไง คุณได้เห็นว่ามาจองให้ครอบครัว
ไม่ผม ไม่นั่นแล้วครับผมสละแล้วครับ
สละแล้วอ่ะ
ครับผม ให้คนที่เข้ามานั่นกันเอากันเลย
แล้วไม่ตกลงไม่ได้ดู
อะไรนะ
ไม่ได้เข้าหาพระอาจารย์
ก็ไว้วันหลังก็ได้ครับผมยังอยู่นี่ครับนานอ๋อสวัสดีครับ <laughs> นั่งอยู่นี่เหรอครับแต่เมื่อคืน
นิวใช่ไหมคะสวัสดีค่ะหนูติดต่อหาพี่นี่แหละที่หนูมาน่ะ
<laughs> ครับสวัสดีครับ อ๋อครับผมขอบคุณมากครับครับบางทีไม่ได้รับก็ต้องขอโทษด้วยนะครับ
ค่ะ ค่ะรับอยู่ค่ะรับอยู่
ครับ ครับผมครับสวัสดีครับ
คิวใหม่นี่คือท่านอยากให้ได้ไปพักผ่อนไปนอนหลับกันสบายๆพอถึงวันก็มาเอาคิวกัน
นี่ ดูบรรยากาศ
ไม่อยากให้มานอนที่วัดใช่ไหม
<laughs> สวัสดีครับคุณลุง <laughs> หลายครับ โน่นโล สองทบแล้วเนี่ยนะมาถึงนี่แล้ว โอ้นี่ครับยาวมันสวัสดีนะครับมารอบสองแล้ว <laughs> ตอนเช้ามามันมืดๆเนาะไม่เห็นหน้ากันนะครับ <laughs> ครับ ครับสวัสดีครับสวัสดีครับ โอ้ บิณฑบาตอยู่ครับคุณประตูวัด บ่ครับเข้าประตูวัดเลยครับ แต่ว่าเมื่อนี้คนหลายๆจังสี่บ่รู้ว่าครับลุกไม่ได้ก็เสียคิว โน่นเขาเข้าแถว ที่โน่นใส่บาตรเห็นไหมครับเนี่ยมองไปตรงเนี้ยเดินไปตรงนี้ก็ได้ครับ เขาจะเริ่มตั้งแต่ประตูวัดเข้ามาด้านในครับ
ญาติคิวเสียไหมจ้ะ
ครับย่านคิ้วเสียกันนั่งอยู่นี่แหละไม่ต้องใส่ยาครับ
แต่ฮ้อนแดดกับบ่กล้าไป
<laughs> อะไรนะตามนี้แหละครับนี่ตามที่นั่งกันนี้แหละ ครับถ้าใครลุกก็เสียแหละครับ
นี่เป็นเอกฉันท์แล้วใช่ไหมครับ
<laughs> มันเอกสารตั้งแต่เมื่อวานนี้แหละครับ ครับ อะไรนะครับ
เมื่อวานกี่โมงฮะเอกฉันท์
เอกฉันท์ช่วงบ่ายครับบ่ายสองบ่ายสามนี่แหละ ครับ ก็เดินไปลงทะเบียนครับไปลงทะเบียนครับ พอไปลงทะเบียนแล้วเราก็แยกย้ายได้ครับได้วันไหนก็เดี๋ยวเขาจะนัดอีกทีหนึ่งครับ ครับผมครับ
ยังมาสี่คนนี่ไปลงคนเดียวได้ไหม
ไม่ครับ บัตรละคน
บัตรประชาชนไปยืนยัน
ครับผมบัตรประชาชนยืนยัน
อันนี้เรื่องรถเราไม่ต้องใช่ไหมคือสมมติว่ารถเรามาสามคนอย่างเงี้ยแล้วก็บัตรประชาชนคนละใบ
ครับผม ครับผมใช่ครับ
ลงทะเบียนไว้
ใช่ครับครับแสดงตัวตนว่าในรถคันนั้นน่ะมีใครบ้าง
แต่เรา
เพื่อจะได้ไม่ต้องมีการสับเปลี่ยนกัน ในวันที่มาเข้ากราบครับ ครับผม นี่นะครับเรามาดูบรรยากาศ การนั่งต่อคิวนะครับนี่ อันนี้ วนรอบเมนแล้วนะครับคันนี้จะวนไปไหนต่อก็รอดูนะครับนี่ อันนี้ทบสอง <laughs> อันนี้ทบแรกไปนี่ไปนู่นไปนู่น โอ้
ที่เอิญที่หนูได้ข้อมูลมาว่าคันหนึ่งจะคนก็ตามจะไปคิวหนึ่ง
อันนั้นคือเป็นข้อมูลเก่ามันนี่เปลี่ยนแทบทุกมื้อ อันนี้นี่ผมก็เปลี่ยนขนาดคนที่มามือบ้านมือใดมันก็ว่า
นี่อันนี้อีกทบหนึ่งนะครับนี่หางแถวนะครับทางนี้ นี่ตรงนี้เป็นหางแถว นู่นแล้วโค้งไปนู่น นี่หางแถวอยู่นี่ครับ นี่เขาวนมาทางนี้แล้ว ใช่หางแถวอยู่ทางนี้ หางแถวอยู่ทางนี้นะครับ ครับ อันนี้ยังอยู่กลางแถวอยู่เลย <laughs> อันนี้อยู่กลางแถวอยู่นะครับ นี่โอ้ ปรากฏการณ์การต่อแถวนะครับ ยาวไม่รู้กี่กิโลนับไม่ถ้วน นี่ <laughs> ยังไม่ถึงสุดครับสวัสดีครับ นี่ ยาวมากทางนู้นไปอ้อมเมนแล้วครับ อ้อมไปตรงนู้นนี่ โน่นโน่น <laughs> อ้อมไปนู่น ครับ อ้อมไป นี่ สุดยอดมาก นี่ ทุกคนดูนั่งรอ นี่ด้วยศรัทธาจริงๆนะครับ แถวยาวแค่ไหนก็ยังต่อกันอยู่เนี่ยผมอ้อมมาตรงเมนแล้ว อ้อมมาอ้อมมา ครับ <laughs> อ้อมมาเรื่อยๆสุดมาก นั่นโอ้ย้อนแสงแล้ว นี่ทางนี้แถวโค้งมาทางนี้ ข้ามมาทางนี้ครับโค้งมานี้อันนี้ไม่มีคนใช่ไหม <laughs> นี่อันนี้แถวต่อมาทางนี้ เดี๋ยวอีกหน่อยเขาจะสร้างห้องน้ำตรงนี้ ก็คงอีกหลาย หลายวันนะครับห้องน้ำตรงนั้นยังไม่เสร็จ นี่ดูยาวยาวมาก อันนี้หลบมา เดี๋ยวก็จะไปถึงหน้าวัดหางแถวก็จะไปถึงหน้าวัดอีกนะครับคอยดู ไม่มีที่จะไป ก็จะโค้งไปที่ไหน เดี๋ยวเราดูแถวนี้จบแล้วเดี๋ยวจะไปดูที่ลานจอดรถนะครับว่า คน ลานจอดรถก็ ยังไม่เต็มนะครับยังไม่เต็ม ครับสวัสดีครับขอบคุณครับ อันนี้หางแถว <laughs> หางแถวโค้งมาทางหน้าวัดอีกแล้ว นี่ดูแล้วกัน
หัวหน้าก็คือว่า
ครับ
นั่นคือว่าบ่ให้เฮ็ดให้ผมคือบ่ขึ้นติดตามก็บ่ได้
อันไหนก่อนครับ
เมื่อเจ้าเฮ็ดให้มื้อนั้นแหม
นี่ครับ ยาวไปเรื่อยนะครับนู่นลานจอดรถก็ใกล้เต็มแล้วนะครับด้านใน ด้านนอกก็ยาวไปจนสุดถนนใหญ่ออกบ้านหลักเหลี่ยมไปแล้ว
ดู YouTube
ครับขอบคุณครับ
อะไรอะไรนะ YouTube เดี๋ยว
ไปต่อนะครับนี่หางแถวยังไม่สุดเลยนะครับนี่ เยอะมากรถลานจอดรถด้านในก็จะเต็มแล้วครับ นานครับนานเพราะตอนนี้ด้านหน้าเขายังไม่เปิดโต๊ะให้ลงทะเบียนเลยครับ ก็ต้องรอกันอยู่นี่นานนานพอสมควรเลยครับ กำหนดเขาก็8 โมงนะครับเปิดโต๊ะไหมครับ <laughs> นี่เตรียมอาหารพร้อมนะครับคนรอ คันนี้ร้อนด้วยนะครับตอนนี้ถ้าสายมายิ่งร้อนเลยตรงนี้ไม่มีต้นไม้ด้วย ครับแดดส่องเต็มๆเลยนะครับฝั่งนี้ นะครับ
คนมีน้ำใจสิรวยไปหนา
แดดส่องเต็มๆเลย
มือวันที่
นี่แถว จุดตรง นี่เหรอคุณจิ๋มรออยู่ตรงนี้เหรอครับ
ไม่จะไปซีหลอกบัตรประชาชนก่อนคุณก๊อกก๊อก
จุดรอ โอ้ เอาต้องใช้ซีหลอกบัตรประชาชนด้วยเหรอ
ไม่รู้เผื่อเขาเก็บล่ะ
ไม่เขาไม่เก็บเขาแค่ยื่นต่อหน้าแล้วก็เขาก็คืนให้ใช่ครับ
จริงเปล่า เดี๋ยวไปรอตักบาตรดีกว่าลูกชายจองคิวแล้ว
ครับ
<laughs>
เฮ้ยเก็บ
จริงเปล่าไม่ต้องซีหรอก
ใช่ใช่เก็บเอกสารเขาเก็บไม่ไหวหรอกครับ
เหรอ
ครับ
อ๋อถ้างั้นก็ไม่ต้องซี
นี่ดู นี่ลานจอดรถนะครับเยอะมากครับนี่
คนมาเยอะเนี่ย คุณก็ต้องจอดรถไว้อะค่ะตรงนู้นอะ
ครับ ตรงไหน
เนี่ยซ้ายมืออะ
เนี่ยเหรอ
อืม
มันลมครับมันไอ้นี่ครับยังไม่ได้เกตครับเอาตรงนี้ให้มันเต็มก่อน ครับนี่นะครับ อยู่บริเวณด้านข้างวัดนะครับทางลานจอดรถ นะครับ เยอะมาก ภาพบรรยายหมดทุกอย่างแล้วนะครับ นี่ ดู เยอะเยอะเยอะ เยอะพูดได้คำเดียวก็คือเยอะ <laughs> วัดแตก เยอะจริงๆ นี่ให้ดู เราเดินมาหน้าวัดต่อ ใครได้ใครไม่ได้ก็รอดูเอานะครับกลางวันเนี่ยร้อนทางโน้นนะครับทางลานจอดรถเพราะว่ามัน แดดส่องเต็มๆเลย ยิ่งสายยิ่งเยอะครับ เพราะรถมาเรื่อยๆครับ ไปรอดูบรรยากาศใส่บาตรดีกว่า นี่มาดูด้านหน้า ร้านค้าขายเกลี้ยงหมดเลยนะครับวันนี้ นี่นะครับหน้าวัด ขอบคุณมากนะครับสำหรับคลิปนี้นะครับฝากกดติดตามกดไลค์กดแชร์ช่อง YouTube ก๊อกก๊อกนิวด้วยนะครับ